เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการอภัยโทษโดยประธานาธิบดีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านกรณีที่น่าสนใจมากๆของชางเพงเจาหรือ CZ ที่เรารู้จักกันดีในวงการคริปโต มาดูกันว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ คำถามตัวโตๆเลยก็คือ การอภัยโทษในระดับประธานาธิบดีเนี่ยมันจำเป็นต้องมีดีลลับอยู่ข้างหลังเสมอไปหรือเปล่า นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยไอ้เรื่องที่ว่ามีดีลลับเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นแค่ข่าวลือกันแน่ คือข่าวลือที่มันสะพัดไปทั่วเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่ามีการแอบตกลงกันลับๆ ระหว่างทีมของทรัมป์กับฝั่งของ CZ ซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่ทำให้หลายคนจับตามองเลยว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่า ทีนี้พอมีข่าวลือออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องออกมาตอบโต้ใช่ไหมครับ เรามาฟังมุมมองจากทีมทนายความของ CZ กันบ้างดีกว่า ว่าเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ และนี่คือคำตอบที่ได้กลับมาครับ เรียกว่าพลิกเกมเลยทีเดียว ทางฝั่งทนายปฏิเสธชัดเจนเลยว่า ไม่มีดีลลับ แถมยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่การโทรคุยกันครั้งเดียวแล้วจบ โอ้โห น่าสนใจขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเรื่องจริงเบื้องหลังมันคืออะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ดีลลับ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูความจริงที่ทางทีมกฎหมายเขาเปิดเผยกันดีกว่าครับ ความจริงก็คือว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีขั้นมีตอนที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่การคุยกันง่าย ๆ แต่มันคือแผนการที่วางมาอย่างเป็นระบบเลย เริ่มตั้งแต่การประเมินสถานการณ์ก่อนเลยครับ ทั้งในแง่กฎหมายและว่าการเมืองว่ามีโอกาสแค่ไหน จากนั้นก็เป็นการติดต่อผู้มีอิทธิพลต่างๆ ผ่านหลายช่องทางมากๆ ไม่ใช่แค่ทางเดียว และสุดท้ายถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาที่ต้องใช้กลยุทธ์ขั้นสูง และมีรายละเอียดเยอะมาก เห็นไหมครับว่ามันเป็นกระบวนการที่วางแผนมาอย่างดีจริง ๆ และเรื่องราวทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้าง มันสะท้อนภาพของอำนาจ อิทธิพล แล้วก็กฎหมายในระดับสูงได้น่าสนใจมากๆเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะฮะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ 1 เลยกระบวนการอภัยโทษเนี่ยมันซับซ้อนมาก มีทั้งเรื่องกฎหมายและการเมืองเข้ามาเกี่ยวพันกันหมด 2 คือการเข้าถึงเครือข่ายหรือ connection เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย และ 3 ความจริงเบื้องหลังเนี่ยมันมักจะซับซ้อนกว่าข่าวลือที่เราได้ยินกันเสมอ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นจุดตัดที่น่าสนใจระหว่างโลกของกฎหมาย การล็อบบี้ แล้วก็อำนาจของฝ่ายบริหารนั่นเองครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยว่า การที่อำนาจในการอภัยโทษไปอยู่ในมือของคนเพียงคนเดียวเนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับระบบยุติธรรมที่เรามีอยู่กันแน่ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ